สวัสดีค่ะทวิเชมันฮาวสวัสดีผู้ปกครองและสวัสดีนักเรียนชั้นป .สอง ทุกคนเลยนะคะ วันนี้ค่ะมาเจอกับเราซื้อหมีน่าอีกแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราซื้อนะคะจะขึ้นบทใหม่ให้กับนักเรียนทุกคนนะคะ นักเรียนคะวันนี้นะคะจะเป็นในบทของ我的帽子我的帽子แปลว่าหมวกของฉันนั่นเองนะคะ ในบทนี้นะคะ จากครั้งที่แล้วค่ะที่นักเรียนได้เรียนรู้กันไปในบทที่แล้วนะคะในบทที่แล้วนะคะ นักเรียนค่ะนักเรียนจำได้ไหมคะจะเป็นบทเกี่ยวกับอะไรคะ เกี่ยวกับเสื้อผ้านั่นเองนะคะ นักเรียนก็ได้รู้จักเสื้อผ้านะคะ มีหลากหลายประเภทไปนะคะ มีเสื้อกางเกงกระโปรงนะคะอ่าแล้วก็มีอ่า อุปกรณ์ต่างๆเช่นเนคไทนะคะผ้าพันคอหรือว่าหมวกนั่นเองนะคะ อันนี้จะเป็นคำศัพท์ในบทที่แล้วนะคะ เดี๋ยวเราซื้อลองทบทวนให้กับนักเรียนดูนะคะ ว่านักเรียนเนี่ยยังจำคำศัพท์ในบทที่แล้วได้บ้างไหมคะอ่าเดี๋ยวนักเรียนนะคะ ลองฟังคำศัพท์จากที่เราซื้อออกเสียงนะคะ และนักเรียนลองแปลมานะคะว่าอ่าถ้านักเรียนฟังแล้วเนี่ยนักเรียนจะแปลคำศัพท์ที่นักเรียนได้เรียนกันไปแล้วเนี่ยได้ไหมนะคะ มาลองดูกันเลยค่ะคำศัพท์คำแรกค่ะคำนี้ค่ะชุนจือ ชุนจือ ชุนจือแปลว่าอะไรคะนักเรียน ชุนจือ ชุนจือแปลว่า กระโปรงนั่นเองนะคะสำหรับคนที่ตอบได้เนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะอ่าต่อไปค่ะอีกสักคำหนึ่งนะคะ ต่อไปค่ะคำนี้ค่ะโฉเท่า โฉเท่า แปลว่าอะไรคะนักเรียนคะโฉเท่า แปลว่าถุงมือนั่นเองนะคะถุงมือนะคะโฉเท่าอ่าสำหรับคนที่ตอบถูกเนี่ยเก่งมากๆเลยนะคะอ่าทีนี้ค่ะนักเรียนคะในบทนี้ก็จะเกี่ยวเนื่องกับบทที่แล้วเหมือนกันนะคะเพราะว่าชื่อบทก็บอกอยู่แล้วนะคะบอกว่าหมวกของฉันนั่นเองนะคะอันนี้ก็จะเป็นประโยคนะคะนักเรียนค่ะจะต่อจากครั้งที่แล้วที่เป็นคำศัพท์นั่นเองค่ะเดี๋ยวก่อนที่จะไปเริ่มเรียนนะคะนักเรียนดูสไลด์นี้กันก่อนค่ะสไลด์นี้ค่ะออกเสียงว่าไงนะคะ ออกเสียงว่า快乐学汉语很好快乐学汉语แปลว่าสนุกสนานเรียนภาษาจีนนั่นเองนะคะนักเรียนค่ะอ่ะมาเรียนมาดูสไลด์ถัดไปเลยค่ะ สไลด์นี้นะคะนักเรียนค่ะจะเป็นชื่อบทของเรานั่นเองนะคะที่เราจะได้พูดไปต้นคลิปนะคะ我的帽子我的帽子帽子เนี่ยแปลว่าหมวกนั่นเองนะคะ我的แปลว่าของฉันนะคะเรียนค่ะ我的帽子แปลว่าหมวกของฉันนั่นเองในบทนี้นะคะจะเป็นบทใหม่เดี๋ยวเรามาเรียนรู้คำศัพท์และประโยคสั้นๆกันนะคะนักเรียนค่ะและจุดประสงค์ของการเรียนในวันนี้ค่ะคือให้นักเรียนได้ฝึกออกเสียงคำศัพท์นะคะและประโยคสั้นๆได้ตามหลักการออกเสียงนั่นเองค่ะอ่าทีนี้นะคะนักเรียนค่ะมาดูสไลด์ถัดไปกันเลยค่ะ อ่านักเรียนค่ะเดี๋ยวนักเรียนต้องเตรียมหนังสือทั้งสองเล่มเลยนะคะเพราะวันนี้มีแบบฝึกหัดด้วยนะคะจะมีแบบฝึกหัดแค่แบบฝึกหัดเดียวเท่านั้นนะคะนักเรียนมาดูในหนังสือแบบเรียนก่อนนะคะเปิดหนังสือแบบเรียนค่ะไปหน้าที่ซื่อสืออี ซื่อสืออีหน้าที่สี่สิบเอ็ดนั่นเองค่ะซื่อสืออี สี่สิบเอ็ดนะคะนักเรียนเปิดดูเลยค่ะนักเรียนดูคำศัพท์ก่อนนะคะคำศัพท์จะอยู่ด้านล่างของอ่าหน้านี้เลยนะคะจะมีแค่หนึ่งคำเท่านั้นนะเป็นคำศัพท์หลักของบทนี้เลยนะคะอ่านักเรียนเปิดเจอไหมคะ อ่าถ้าเปิดเจอแล้วเดี๋ยวมาดูพร้อมกับเราซื้อเลยนะคะ อ่านักเรียนคะเชิงชือนะคะคำศัพท์นะคะของบทนี้ค่ะคือตัวนี้นั่นเองค่ะนักเรียนค่ะตัวนี้นะคะอ่าออกเสียงหนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์นะคะออกเสียงหนึ่งครั้งหนึ่งพยางค์ตัวอักษรจีนมีแค่หนึ่งตัวนะคะคำนี้ออกเสียงว่าเต เต เตแปลว่าของนั่นเองนะคะเตแปลว่าของค่ะนักเรียนค่ะนักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อนะคะเต เยี่ยมมากค่ะเฟยช้างห่าวเตแปลว่าของนั่นเองค่ะต่อไปค่ะเดี๋ยวมาดูประโยคในหน้านี้กันด้วยนะคะนักเรียนดูนะคะในหน้านี้จะมีรูปนะคะและมีและมีผู้หญิงกับผู้ชายนะคะเด็กผู้หญิงกับผู้ชายยืนคุยกันนะคะเดี๋ยวมาดูกันว่าเขาเนี่ยพูดว่าอย่างไรกันบ้างนะคะเราได้รู้คำศัพท์กันไปแล้วคำศัพท์มีแค่คำเดียวค่ะคือคำว่าเตอนั่นเองนะคะอ่ะนักเรียนมาดูอ่าอันนี้กันเลยค่ะคำที่เป็นประโยคนะคะเดี๋ยวมาฝึกพูดกันนะคะอยู่หน้าเดิมนะคะนักเรียนค่ะอ่าเดี๋ยวนักเรียนดูนะคะในนักเรียนในสไลด์ของเราซื้อกับในหนังสือเหมือนกันนะคะนักเรียนดูไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะอ่านักเรียนค่ะนักเรียนมาดูอ่าเด็กผู้หญิงคนนี้ก่อนนะคะเด็กผู้หญิงบอกว่า我的围巾我的围巾围巾แปลว่าอะไรคะนักเรียนคะ围巾อ่านักเรียนดูมือที่ของเด็กผู้หญิงนะคะเด็กผู้หญิงกำลังจับอยู่ที่ผ้าพันคอนั่นเองนะคะ围巾แปลว่าผ้าพันคอนั่นเองค่ะ我的อ่านี่เป็นคำศัพท์ของเราที่เราเรียนรู้ไปเมื่อสักครู่นะคะเตแปลว่าแปลว่าอะไรคะแปลว่าของนั่นเองนะคะวอแปลว่าฉันวอเตอของฉันนะคะอะไรของฉันคะนักเรียนคะ围巾围巾是什么围巾คือ คืออะไรคะ คือผ้าพันคอนั่นเองนะคะประโยคนี้นะคะก็จะแปลว่าผ้าพันคอของฉันนั่นเองนะคะผ้าพันคอของฉันนะคะนักเรียนค่ะประโยคนี้ออกเสียงว่า我的围巾我的围巾แปลว่าผ้าพันคอของฉันค่ะนักเรียนนักเรียนลองออกเสียงประโยคนี้ตามเหล่าซื้อนะคะ我的围巾อีกครั้งหนึ่งค่ะ再说一遍我的围巾เยี่ยมมากค่ะนักเรียนค่ะ非常好我的围巾แปลว่าผ้าพันคอของฉันนั่นเองนะคะ ต่อไปค่ะมาดูเด็กผู้ชายคนนี้กันบ้างนะคะ เด็กผู้ชายคนนี้พูดว่า我的帽子我的帽子อ่านี้เป็นประโยคเดียวกับชื่อบทของเราเลยนะคะ帽子แปลว่าอะไรคะอ่ามือของเด็กผู้ชายคนนี้จับอยู่ที่หมวกนั่นเองนะคะ我的帽子หมวกของฉันนั่นเองนะคะ我的帽子แปลว่าหมวกของฉันนะคะ ในประโยคนี้นะคะ นักเรียนเราออกเสียงตามเราซื้อค่ะ我的帽子อีกครั้งหนึ่งนะคะ再说一遍我的帽子เยี่ยมมากค่ะนักเรียนค่ะ我的帽子แปลว่าหมวกของฉันนะคะ ในประโยคนี้นะคะ ทั้งสองประโยคที่เด็กผู้หญิงและเด็กผู้ชายพูดเนี่ยก็จะแปลว่าผ้าพันคอของฉันและหมวกของฉันนั่นเองนะคะ นักเรียนค่ะ นักเรียนน่ะสามารถนำประโยคนะคะ ที่ได้เรียนรู้กันไปในวันนี้นำไปปรับใช้ได้นะคะ เช่นนักเรียนไม่ได้บอกว่าผ้าพันคอหรือว่าหมวกนะคะ นักเรียนอาจจะพูดเป็นคำศัพท์คำอื่นก็ได้นะคะ เช่น อ่านักเรียนพูดว่าชุนจือชุนจือคือกระโปรงใช่ไหมคะอ่าบอกว่ากระโปรงของฉันก็จะเป็น 我的裙子我的裙子แปลว่ากระโปรงของฉันนั่นเองนะคะ หรือจะไม่เกี่ยวกับเสื้อผ้าก็ได้นะคะ อย่างเช่นอ่าเป็นหนังสือก็ได้นะคะ หนังสือของฉันอ่าชูแปลว่าหนังสือนะคะชูแปลว่าหนังสือนะคะ ก็จะเป็น 我的书อ่า我的书แปลว่าหนังสือของฉันนั่นเองนะคะ เราสามารถนำไปปรับใช้ปรับใช้ได้นะคะ และเปลี่ยนคำศัพท์ด้านหลังได้เป็นคำศัพท์อย่างอื่นได้เลยนะคะอ่าทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการบ้านของเรากันในวันนี้นะคะ นักเรียนนะคะ เปิดหนังสือแบบฝึกหัดนะคะ ไปหน้าที่ สามสิบแปด ค่ะซานสือปาซานสือปานะคะ นักเรียนดูแบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ วันนี้มีแบบฝึกหัดเดียวเท่านั้นค่ะ แบบฝึกหัดที่หนึ่งนะคะ แบบฝึกหัดนี้ค่ะ นักเรียนเปิดเจอไหมคะ อ่า ถ้าเปิดเจอแล้วนะคะ แบบฝึกหัดนี้ง่ายมากๆเลยค่ะขึ้นเขียนตามง่ายมากๆเลยนะคะ ให้นักเรียนแค่ฝึกเขียนพินอินตามตัวอักษรพินอินที่เขามีมาให้นะคะ นักเรียนแค่เขียนทับด้วยสีหรือดินสอก็ได้นะคะ จากนั้นตกแต่งให้สวยงามด้วยก็ดีนะคะ จะได้สวยๆนั่นเองนะคะ เพราะว่าในนี้นะคะก็จะมีคำศัพท์นะคะ มีทั้งหมดหกคำนะคะ มีคำว่าเตอหลิงใต้หวยจินม่าวจือโฉเท่าและเป็นประโยคนะคะวอเตอร์ม่าวจือด้วยนะคะ นักเรียนเนี่ยเวลานักเรียนเขียนนักเรียนก็ลองฝึกอ่านดูนะคะ นักเรียนจะได้จำคำศัพท์ได้ด้วยนะคะ นักเรียนคะ นักเรียนคะงานของเราซื้อนะคะ ที่เราซื้อจะฝากให้นักเรียนได้ทำเป็นการบ้านนะคะ ก็จะมีแค่หนึ่งหน้าเท่านั้นนะคะ อยู่ในหน้าที่สามสิบแปดนั่นเองค่ะ อ่าอยู่ในหน้าที่ สามสิบแปด นะคะ นักเรียนฝึกเขียนเป็นอินนะคะ ถ้านักเรียนคนไหนสะดวกที่จะระบายสี นักเรียนระบายสีด้วยนะคะ จะได้สวยงามนั่นเองค่ะ ค่ะนักเรียนคะหากมีใครสงสัยเกี่ยวกับงานในวันนี้ หรือการเรียนในวันนี้ให้นักเรียนทักหาเราซื้อได้นะคะ ในไลน์ส่วนตัวเลยค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ภาษาจีนของเราซื้อนะคะ ก็มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วเจอกับเราซื้อมีหน้าใหม่ในครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ใจเจนค่ะ